สวัสดีครับบ่าวแดกครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวแดกจะมาเฮ็ดเมนูอัน แซ่บๆสู่ตอนพี่ตอนน้องได้พี่น้องเด้อ บ่ได้กินโดนกินเฮิงเลยครับ มื้อนี้บ่าวแดกสิมาเฮ็ด งัวน้อยเกียกตมพี่น้องเบิ่งเบิ่งเน้นๆงัวน้อยเกียกตมของผมตมอีหลีพี่น้องเด้อ ขี้เพี้ยนี่ก็เนี่ยอุปกรณ์สิมาเฮ็ดให้เบิ่งได้พี่น้องเด้อว่าเฮ็ดจังใดมื้อนี้งัวน้อยเกียกตมเฮาขนาดแท้ มามามาพี่น้องมาลุยเลยเนาะ บักพริกสีเผ็ดๆจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อมันจะจวดจ้าด ของแซ่บของบ่าวแดกมาแล้วพี่น้อง เติมอีกแล้วพี่น้องมักคัก มักมัก บ่ถือลิขสิทธิ์ได้อพี่น้องเด้อนำเข้าไปโลดใส่หลายกระแซบหลายนั่นนะครับเอา ข้าวคั่วบ่าวแดก นี่ น้ำปลาจักหน่อยก่อนพี่น้อง เดี๋ยวจะเค็มนะพี่น้องอืม ของแท้ของแท้พี่น้องเอ้ย เอามา คนตัวเลงตัวเลงกันจะเป็นตัวงูน้อยแขกตัวพี่น้อง ใส่ผักไปเลยพี่น้องเด้อ บ่แดกอืม นี่ อืม วัวน้อยเกียกตมมาแล้วครับขนาดแท้ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ โอ้กูหอมสิพี่น้อง ตะเสียบแท้ โอ้น้ำลายกลืนน้ำลายอึกๆอยู่ ครับอืม เอาเบิ่งนะซีมกันหน่อยพี่น้องผมว่ามันเสียบอะไรเลย บ่แซ่บกับป่วยแหละพี่น้องลุยเลยเฮามา วัวน้อยเกียกตมมาแล้วจ้าอืม เป็นจังไดพี่น้อง วัวน้อยเกียกตม อืม อืม ไหนพี่น้องเป็นไง ใส่ อืม มาพี่น้องมา หิวข้าวแล้วมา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 ลุยกันเลย กราบสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกๆท่านครับสุผู้สุคนเช่นเคยได้เพียงเด้อพี่น้องทั้งไกลพี่น้องทั้งไก่ต่างประเทศหรือว่าในประเทศก็ดีคือเก่าได้เพียงเนาะกลับมาพบมาพ้อกันคืออะไรครับกับบ่าวแดกได้เพียงเด้อมื้อนี้บ่าวแดกได้เมนูพิเศษเมนูแซ่บๆมาฝากพี่ตอนน้อง อ่างัวน้อยเกียกตบในเพียงเด้อขั้นตอนการและวิธีการเฮ็ดให้เบิ่งแล้วล่ะมาลุยกันเลยนะเพียงเนาะ ก่อนอื่นก่อนได้กับขออนุญาตเตือนน้ำยาก่อนละขั้นแรกพี่น้องเอ้ย ก็จิจวดจ่าก็จิแซ่บครับกินข้าวเช้ามื้อนี้มาได้พี่น้องเด้อ หาข้าวหาน้ำมากินข้าวเบาแดกยามเช้า เอาเบรกยี่สิบบาทเลยบ่เอาเบรกยี่สิบบาทโลดพี่น้อง มาพี่น้องโอ้โห เอา สุดยอด สารคามน้ำบ่ต้องได้พี่น้องเด้ออย่าเก็บทองเฮ้ยคักขนาดพี่น้อง มาลุย งัวน้อยเกือกตมพี่น้องเด้อมีใส่เน้นใส่กับเนื้อหน่อยนึงพี่น้อง มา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  มาพี่น้องมา เห็นไหมพี่น้อง อืม อืม หาของหน้ามากินกับบ่าวแดกพี่น้อง อืม งัวน้อยเกือกตมใส่ อืม โอ้เนี่ยอืม รับท่าน อืม โอ้คักคักพี่น้อง งัวน้อยเกือกตมไหม ไม่ได้กินโดนไม่ได้กินเฮิงเลยพี่น้อง อืม หิน หินมาจากไหนพี่น้อง อืม ว่าไงครับ
ว่า มาถามเรื่องถังน้ำแข็งครับ
มาพี่น้องมาต่อกันรถน้ำแข็งเพิ่นมาส่งน้ำแข็งเพิ่นมาถามผมพี่น้อง ว่าเอาจากถุงกันเลยเลยคุยกับเพิ่นเอาเอาลุยต่อแล้วพี่น้องเนาะอืม กำลังแสบเลยเคิกกินเลยบัดนี้คำว่าเคิกแสดงว่า กำลังแสบแล้วเพิ่นไม่มีคนมาขัดของทางเทคนิคนะเพิ่นเนาะเคิกภาษาอีสานเคิกกินเอาลุยต่อ อืม แซ่บมื้อนี้พี่น้อง อืม ธรรมดาจะใส่เลือดพี่น้องมื้อนี้บ่ได้ใส่เลือดจักหยดเลย ใส่กี่เพียอย่างเดียว จนล้วน เอามันอย่างนี้คือตักจังซี่ ตำแซ่บของทั่วนั่นเนี่ย บักทั่วข้างของทั่วพุ่ม อืม อืมพี่น้อง เดี๋ยวน้ำยาไปเบรกไงพวกพี่น้อง อืม ขมอำลำพี่น้อง บ่าวแดกเอาใส่มาหลายๆกับเนื้อกับตับนิดนึง อืม บ้านบ่าวแดกละหนาวไหมพี่น้อง ลมหนาวมาอย่างอีกรอบสองรอบสามเถอะ อืม โอ้คัก แซ่บพี่น้องแซ่บ อืม ลูกกระจอกเลยพี่น้อง มากวนจะมาที่การกินข้าว โอ้ยคักพี่น้อง อืม โอ้เสียบครับ อืม หยิบบ่ได้พี่น้อง พอแล้วพี่น้อง อิ่ม อืม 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 เสียงเพลงมาแล้วพี่น้องเด้อ <coughs> แซ่บคักเบิ่งพี่น้องงัวน้อยเกือกตม สำหรับคลิปนี้ที่พ่อซ้ำหนึ่งเนี่ยเพิ่งเนาะข้าจิริยาท่าทางของบ่าวแดกบ่สุภาพพูดจะบ่เหมาะสมในก็ขอโทษขอไปเป็นเด้อ เสียงเพลงมันมาแล้วสำหรับคลิปนี้ซ้ำนี่แหละครับสวัสดีครับขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้อง แซ่บคักพี่น้อง